Xiaomi 11T Series 5G
เรามาดูโชว์จากมาม่าคนแรกครับ ขอพบกับมาม่ายูกับโชว์ที่มีชื่อว่า You are Unique ครับ
ยูเองเนี่ยเขาไม่ได้อยากซ้อมให้พวกเราดู เพราะว่าไม่อยากทำลายความเซอร์ไพรส์ของเขา
ก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
ดีไหมคะ
มาม่ายูลองซ้อมไปเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยอันนี้อีกทีหนึ่งเนาะเขาอยากจะพูดตอนที่โชว์เลย
ใช่ยังไม่อยากพูดตอนนี้เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น talk อะค่ะ
วันนี้ที่มีเวลาให้ซ้อม10 นาทีก็รู้สึกว่าถ้าเราพูดไปซ้ำๆซ้ำๆมันอาจจะน่าเบื่อกว่าเดิมก็ได้ค่ะ
แต่ต้องเตรียมนะคะ เรื่องการขึ้นลงของรูปจะได้เป๊ะอ่ะ
งั้นเดี๋ยวลองเดินออกมาแล้วลองพูดตอน insert
ก็เลยซ้อมเป็นแค่ blocking แสงมากกว่าค่ะไม่ได้ซ้อมพูดจริงๆ
แต่ว่าจะบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยมาดามสามคนไม่สามารถที่จะคอมเมนต์อะไรมากมาย
ได้ค่ะ
เพราะว่าเรายังไม่เห็นโชว์เลย
ค่ะค่ะ
เอาเป็นว่ามั่นใจ
ค่ะ
แล้ว มาดามสามคนตรงนี้จะเป็นกำลังใจให้กันแล้วกัน
คือเราอ่ะไม่ได้ซีเรียสเลยเราคิดว่าแบบสิ่งที่เรามาทำวันนี้มันก็คือเป็นเรา
ค่ะ
ถ้ามั่นใจว่าซ้อมแค่นี้พอก็ตามนั้นเลย
ค่ะ
ภาพที่มันออกมายังไงก็คือเราสื่อออกไปแบบนั้นแล้วไม่ว่าผลมันจะออกเป็นแบบไหนเราก็ happy หมดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพอได้รับโจทย์ว่าจะต้องทำ talent แสดงความสามารถพิเศษ มันทำให้เราคิดถึงตัวเองตอนเด็กๆเลยค่ะ เวลาที่โรงเรียนเขามีให้แสดงความสามารถพิเศษ หรือว่าเวลามีคนถามเราว่า คุณมีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง เราจะรู้สึกแย่ทุกครั้งเลยค่ะ เพราะเราเป็นคนที่ไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลย และทุกครั้งเราก็จะได้แต่ตอบเขาไปว่า ไม่มีค่ะ
คือบทพูดอ่ะมันออกมาจากความรู้สึกเราจริงๆที่เราอยากจะสื่อออกไปจริงๆว่าเราเป็นคนแบบนั้นเพราะฉะนั้นมันก็จะ based on ความรู้สึกแท้ๆเลยค่ะที่เราอยากจะสื่อสารออกไป
เราเป็นคนที่ทำอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะคะ แต่เรารู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่เก่ง ไม่โดดเด่นเลยสักอย่าง แต่พอวันหนึ่งเราโตขึ้น เรารักตัวเองมากขึ้น จากเด็กอ้วนๆดำๆคนหนึ่งที่ไม่ดูแลตัวเองเลย ก็หันกลับมาดูแลตัวเอง เราก็ดูแลรูปร่างตัวเองให้ดีขึ้น จนเป็นเทรนเนอร์ มีโอกาสได้ดูแลคนอื่นๆด้วย เรามีนักเรียนอยู่คนหนึ่งค่ะ เขาสามารถลดน้ำหนักได้ 30 กิโลกรัม แล้วเขาก็มาขอบคุณเราค่ะ เขาพูดกับเราว่า คุณยูรู้ไหม คุณยูอ่ะเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษทำให้เขาอ่ะกลับมารักตัวเองอีกครั้ง เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดมาทั้งชีวิตอะว่าเราไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลย แต่เรามีมันมาตลอด แต่เราไม่เคยมองเห็นมันต่างหากเพราะเรามัวแต่เอาตัวเองอะไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ทั้งที่เราทุกคนน่ะมีความธรรมดาที่แสนพิเศษอยู่ในตัว ขอแค่มั่นใจ ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นเข้าไว้ค่ะ อยู่เชื่อว่าวันหนึ่งที่เราเห็นคุณค่าในตัวเอง เราจะไม่ใช่แค่ดีใจกับสิ่งที่เราเป็น แต่เราจะสามารถส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านั้นให้คนอื่นได้ด้วย เรานั่นแหละเป็นความสามารถที่พิเศษที่สุดเลยค่ะ
หันกลับมามองข้อดีในตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นค่ะ นี่คือ key message ที่อยากจะบอกค่ะ
ต่อไปเป็นโชว์ของมาม่านกครับ กับโชว์ที่มีชื่อว่า Beyond on Top ครับ
สำหรับมาม่านกเนี่ยเราคาดหวังกับเขาอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นแบบแดนเซอร์มืออาชีพ
แม่ก็ต้องฟาดนักเต้นก็คือท่าเต้นมาแซ่บๆอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
จริงๆกดดันมากเลยนะ ทุกคนก็จะคาดหวังเยอะ
สมมุตินกเปิดตรงนี้นะคะ นกขอไฟตรงนี้ขอเป็น strobe ด้วยนะคะ เป็น strobe ตั้งแต่แรกเลยตรงที่เป็นช้าๆ
ก็คือ strobe ส่องมาตั้งแต่ช่วงแรกเลยที่เปิด
ตอนแรกจะให้เป็นไฟเหมือนแบบ strobe อะค่ะปุ๊บปุ๊บแล้วก็หันมาแบบแกรม
มามานกอยากจะ lip sync ด้วยไหมตอนร้อง เพราะว่าตอนนี้ปากกับเนื้อไม่ตรงกัน
นกไม่ได้จะเน้นตรง lip sync อะค่ะ
หรือไม่ได้ lip sync อะแต่มันเหมือนเต้นแล้วแบบชอบร้องเพลงไปด้วยก็จะอินมากกว่า
สมมติถ้ามาม่านกจะไม่ร้อง ก็เต้นอย่างเดียวไม่ร้องไปเลยดีกว่า
เราก็ล้างลามานานแล้วเนาะ on stage อะเนาะก็ต้องแบบว่าสู้กับตัวเองสุดๆ
These are the things that really linger only in the memory. The will to win, these are the things that endure, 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 endure.
Baby, it's you. You're the one I love. You're the one I need.
ตอนซ้อมเนี่ย inner เราจะมามากกว่า เพราะเหมือนเราได้ร้องเพลงอ่ะเหมือนเราได้งับคำอ่ะ
Baby, baby, it's you. Come on, baby, it's you.
ไฟก็ไม่เหมือนที่เราคิดไว้ จริง ๆ มันสำคัญมากเลยนะ
Baby, everything.
อ่ะแต่ก็ต้องทำไปค่ะ
One, two, three, four. Let's get it. I look at that so deep in your eyes. Touch on me more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name 2, 3 times in a row. Such a funny thing for me to try to explain how I'm feeling and my pride is the one to blame. Yeah, I still don't understand just how you do know I can. How y'all feel? Say, your love.
Ladies and gentlemen, give it up for BC.
วันนี้เราดีใจนะแล้วเราก็ตื่นเต้นมาก มันก็ playback กลับไปเหมือนตอนที่เราอายุ30กว่าตอนที่เรายัง on stage อยู่เลย ซึ่งทุกคนเถียงไม่ได้พูดไม่ได้เลยว่าจะละสายตาจากฉันไปได้ยังไง วันนี้อย่างน้อยได้ทำอะไรตรงนี้อีกมันทำให้เราแบบ นึกย้อนกลับไปถึงตรงนั้น
โดยรวมก็ดูดียังดูแข็งแรงอยู่ เล่น facial expression อะไรอย่างเงี้ยก็ดีแต่มีความกังวลอยู่ แล้วก็เอาจริงๆนะแล้วมีความรู้สึกว่ามาม่านกทำได้ดีกว่านี้ แต่โดยรวมดูดีค่ะ
ก็ไม่ย่อท้อค่ะถ้าวันหน้าเราได้ขึ้นมาโชว์อะไรอย่างนี้อีกเราก็รู้แล้วว่าเราต้องแบบ prove ตัวเองอีกนะ
ต่อไปผมขอเชิญมาม่ามิเนก มาในโชว์มาม่า Talent กับโชว์ที่ชื่อว่า Drag Mama Queen ครับ
นี่คือครั้งแรก เพราะว่ามาม่ามิเน่นะคะก็มีความเป็นแบบ LGBT อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในตัวแล้วเราชอบมาก เพลงมาได้เลยค่ะ
ซ้อมร้องเพลงเลยนะคะ
First I was afraid, I was petrified, kept thinking I could never live without you by my side.
เราอยากให้โชว์ของเราใน EP 11 เนี่ยมัน perfect ที่สุด มันจะมีจังหวะที่เป็น เฮ้เฮ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เปิดไฟแล้วก็เมื่อกี้แจ้งเป็นเวลาตามวินาทีของเพลงให้กับทีมงานแล้วนะคะ เราต้องการให้แสงมากระทบกับชุดเราแบบนี้ตอนที่นาทีเท่าไหร่ เราทำการบ้านมันหนักพอสมควรค่ะ มันเวลาน้อยนิดก็จริง แต่เรามีความรู้สึกว่าเราก็ซ้อมมาเต็มเนาะ มาถึง EP เนี้ยไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ละข่าวความคาดหวังของเราคือตัวเราทำแล้วมีความสุข คนดูได้ดูแล้วมีความสุขมีเสียงหัวเราะนั่นคือสิ่งที่มิเนต้องการที่สุดค่ะ
First I was afraid, I was petrified, kept thinking I could never live without you by my side. But I spent all so
ตอนที่ขึ้นบนเวทีก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นตัวเองแล้วนะคะ ดิฉันเป็น Drag Mama Queen ค่ะ
มาม่ามิเน่ก็คือเลิศออกแบบ drag แต่งหน้าแบบฟาดฟาด
ดิฉันก็คือนางโชว์หนึ่งค่ะ แล้วเวทีนี้เป็นของฉัน
คือชุดแม่เขาแบบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บแล้วพอไฟมันส่องลงมามันแบบ เธอชายมากนะคะแม่มิเน่
ว้าว ว้าว
เราเห็นทุกคนกำลังแบบปรบมือแล้วหน้าตามีความสุขมากอะบอกเลยว่า เราจะจำภาพนี้ ไปตราบนานแสนนาน เราเข้าใจความเป็นศิลปินเลยอะว่าการที่เขามอบความสุขให้คนดูแล้วคนดูตอบกลับมาเป็น reaction ที่มีความสุขอะ โหมันอิ่มใจอะ เรียกว่าได้ทั้งความภูมิใจได้พลังใจได้รอยยิ้มในการแสดง
มาถึงโชว์ที่ 4 แล้วนะครับ กับโชว์ของมาม่าแจ๊ส ในโชว์ที่มีชื่อว่า The Sound of My Soul ครับ
ตั้งใจให้โชว์นี้โชว์ความเป็นตัวของจัสนี่แหละค่ะ
The Sound of My Soul นะคะ วันนี้จัสก็ตั้งใจที่จะมาส่งพลังให้ทุกคนนะคะ ทั้งพลังความรักแล้วก็พลังบำบัดนะคะ เพลงที่ใช้วันนี้ก็เป็นเพลงที่จัสแต่งเอง
เราก็อยากจะส่งต่อพลังดีๆ ผ่านทั้งตัวเรา energy ของเราแล้วก็เสียงเพลง ดนตรีและรวมไปถึงเนื้อร้องที่เราแต่งเมโลดี้ที่เราแต่งในเพลงของเราด้วย ปล่อยให้ไหล ไปสุดทาง ก็อยากจะ incorporate ความเป็น healer ของเรา
ปล่อยให้ไหล
ความเป็นนักบำบัดนี่แหละ
ไป ช้าๆให้มันเริ
เข้ามาสู่ในโชว์ด้วย เราจะได้ถ่ายทอดเรื่องราวอันนี้ไปพร้อมๆกับเสียงดนตรี
่ มริน ออกมา ความเจ็บช้ำที่เต็มหัวใจ